Let's hear it, ladies and gentlemen, for Exhibit Fashion Show. Fashion Show สุดพิเศษครับจากแบรนด์ Exhibit นะฮะ งดงามมาก ๆ ขอบคุณมาก ๆ Please remain where you are. Let's take a few shots right here. เรียนเชิญอยู่ต่อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพนะฮะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายของงานในวันนี้แล้ว แน่นอนครับ Key Executives, please join us. พี่ก้องพี่ป้อมนะฮะ ปรบมือให้กับพี่ก้องพี่ป้อมอีกครั้งด้วย ไม่มีสองท่านนี้ไม่มีงานนี้ครับ สุดยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอย ได้พบกับโมเมนต์พิเศษมากมายเรียนเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับ เชิญเลยนะฮะ รวมถึงสปอนเซอร์และ partner ครับขาดไม่ได้เลยบุคคลสำคัญนะครับ ที่ร่วมทำให้งานนี้เกิดขึ้นด้วยเรียนเชิญคุณสุพรเด่นไพศาลครับ เรียนเชิญคุณณัฐพรลิมปการเวชครับ คุณธัญรัตน์จิรัตนิติเกียรติ ไอคอนสยาม เรียนเชิญครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลใครที่มี trophy อยู่ในมือเนี่ยฮะ เชิญขึ้นบนเวทีถ่ายภาพร่วมกันเลยมาครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกคนเลยครับ รวมถึงศิลปินที่เดินแบบ
เดี๋ยวมันกลับมา
Off-White Fashion Show เมื่อสักครู่นี้ด้วย เชิญครับ มาเลยครับ แล้วก็ศิลปินที่มาร่วมงานทุกคนเลยนะฮะ เอาจริงๆ อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนี้เอาไว้เลยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งปีที่ประสบความสำเร็จมากๆ เชิญทุกคนนะฮะ ศิลปินทุกคนที่มาร่วมงานครับ ถึงแม้ว่าไม่มี trophy ไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ แต่เรียนเชิญขึ้นมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันด้านบนเวทีครับ เชิญฮะ เรียนเชิญได้เลยครับ
ไม่ฟ้าโทรมาอยู่ข้างนอกแล้ว
M Choice 2024 Mint Awards 2024 ครับ ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อย กับรางวัลสุดพิเศษ แล้วก็แฟชั่นโชว์ด้วย
ต้องมีคนไปจัด
ที่เดียวในไทยเลยจริงๆครับ
ให้หน่อยหนึ่งนะมันไม่พอ
Mint Magazine จัดให้
ยืนเลยค่ะ
ได้เจอทั้งศิลปิน ได้เห็นทั้ง performance รวมถึงแฟชั่นโชว์ด้วย M Choice and Mint Awards 2024
นี่ VR ยังอยู่เลย
ใช้เวลาตอนนี้สักครู่นะ เพื่อภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเลยนะฮะ เดี๋ยวทีมงานช่วยจัดเวทีสักครู่เดียวครับ
เห็นปูน
Let's take a moment here for the best shot ever. Thank you for your patience.
อะไรเก่งอะไรนะ
มาครับ
กันอยู่ไหน
เดี๋ยวทีมงานช่วยนะฮะ
ไม่เดินมาเลย
พี่ๆช่างภาพสักครู่เดียวเท่านั้นครับ แต่อย่าลืมครับระหว่างนี้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียหากใครยังไม่ได้โพสต์นะฮะ M Choice 2024 Mint Awards 2024 และ #MintMagTH ครับ Put on those hashtags, ladies and gentlemen, please. Dominate the social media tonight
ไม่มาไม่ได้หรอกน้องกันหาย
with the best moments of our event tonight. Put on those hashtags, M Choice 2024, Mint Awards 2024, as well as Mint Mag TH. ขอบคุณทุกคนเลยจริงๆครับที่อยู่ที่ True Icon Hall แห่งนี้ ทั้งในฮอลล์แล้วก็ด้านหน้าอีกมากมาย รวมถึงที่รับชมไลฟ์กันอยู่ด้วยนะฮะ เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วจริงๆ แต่ไม่มีช่วงไหนน่าเบื่อกันเลยทีเดียวครับ สนุกสนานทุกทุก moment เลยจริงๆ ประกาศรางวัลกันไปพักเบรกกับโชว์สุดอลังการพักเบรกต่อด้วยแฟชั่นโชว์กลับมาประกาศรางวัลกันต่อ ศิลปินที่เราชื่นชอบกันทั้งนั้นเลยนะฮะ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ หลากหลายรางวัลหลากหลายหมวดหมู่ มีทั้งซีรีส์มีทั้งศิลปิน มีทั้งรายการ โดดเด่นทั้งนั้นครับ แล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นปรากฏการณ์ทั้งนั้นเลย เชิญครับ
เห็นบุ๊ก
นำรางวัลมาด้วย มาฮะ
จะเห็นบุ๊กก็ตอนนี้ เห็นน้องซี
มากันโอ้โหเกือบทั้งวงการกันเลยทีเดียวครับ รวมกันอยู่ในงานนี้ ต้องขอบคุณพี่ก้อง พี่ป้อมนะฮะ Publisher Co-founder Mint Magazine, two key executives that has helped make this event possible. Thank you so very much. เข้าที่กันแล้วนี่ ช็อตที่หนึ่งนะฮะ
ออฟอยู่น้องกันหายออฟ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
น้องกันอยู่ออฟหายงง
กำลังจะสวยกำลังจะสวยแล้ว มาครับ Front and center กล้องด้านหน้าเพียบเลยครับ เชิญฮะ M Choice and Mint Awards 2024 สวยงามครับ Hold that pose, hold that pose. Looking good. One, two, three. สวย
ใครหลุดมาคนนึง
Let's do a few more, right?
ไหนวะ
Just stay where you are. Beautiful. อีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นครับ นี่คือปีที่ 4 กันแล้วกับงานดีๆแบบนี้วิดีโอนะฮะ มาครับพุ่งเข้ามาเลย สวยงาม มาเฮหน่อยแล้ว เย้ สวยครับ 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 Let's do a few more. มาครับ ใกล้เข้ามาหน่อย
ไม่เห็นจริงๆอ่ะ
ค้างไว้เลย ค้างไว้เลย กล้องหลายตัวมาก ทั้ง official แล้วก็ unofficial อีกมากมายนะฮะ
ชี้หาย งง
แน่นอนครับ ต้องขอบคุณ Mint Magazine ขอบคุณ Sponsor Partner ขอบคุณ Venue ครับ ปรบมือให้ทุกคนบนเวทีด้วย Big big round of applause for yourselves. Yay! There you have it, ladies and gentlemen, M Choice and Mint Awards 2024. What a beautiful event. ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนได้ถ่ายภาพเล่นกันต่อบนเวทีแบบนี้ อีกหนึ่งงานดีๆได้เกิดขึ้นอีกแล้ว ขอบคุณมากๆทุกๆคนนะฮะ เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้น ขอบคุณมากๆที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์กันด้วยนะฮะ หมดหน้าที่ของผมแบมปิติพัฒน์แล้ว เดี๋ยวลาไปด้วยบรรยากาศที่งดงามแบบนี้เลยนะฮะ เยี่ยมยอดมากๆ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับ วันนี้ผมแบมปิติพัฒน์ขอขอบพระคุณครับ I'm Bam Pitipat signing off. Thank you so much and good night. สวัสดีครับ
โอมอยู่ข้างบน ซีอยู่ข้างบน ไหนจิมมี่วะ น้องกันหายไปไหน <laughs> หาน้องซีเจอแล้วน้องซีอยู่ข้างบน อยู่กับโอม น้องซีอยู่กับโอม อยู่กับพวก VR ข้างบน แต่ว่าจิมมี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน